อันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่าสนใจของคุณผู้ชายท่านหนึ่งคุณหมอฟ้าคะ
ค่ะ
ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายแท้ๆแต่กำเนิดเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยมีความรู้สึกแบบแปลกๆกับอวัยวะเพศของตัวเอง คือไม่ได้อยากแบบไม่ได้อยากมีเหมือนที่ตัวเองเคยมีที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะ คือรู้สึกว่าเห็นแล้วเนี่ยมันรู้สึกทุกข์มากๆนะคะ
อืม
ถึงมากที่สุดเลย แต่ตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ได้เป็นเกย์หรือว่าเป็นกระเทยนะครับ ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแมน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังชอบเพศตรงข้ามอยู่ ก็ยังชอบผู้หญิงอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าไม่อยากมีอวัยวะเพศชายแล้ว บอกอย่างนั้นนะคะ มันเป็นความทุกข์ทรมานที่หาคำตอบไม่ได้เลย อยากจะรู้ว่า
อืม
เอ่อคือผมเนี่ย ผมอยากเป็นแบบผู้ชายข้ามเพศนะครับ หรือว่า trans men แบบนั้นนะไม่ทราบว่าทางคุณหมอเนี่ยจะบอกว่ายังไงแนะนำยังไงได้บ้าง มันมันมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณผู้ชมทางบ้านก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร แต่ที่แน่ๆทุกวันนี้อยู่กับความทุกข์ไม่มีความสุขเลยค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ตอนนี้มีแฟน
อืม
จะพูดยังไงให้แฟนเข้าใจเรื่องแบบนี้ดี
อืมอืม
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้
อืม
อ่า ในเรื่องของ LGBTQ นะคะก็คือมันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ต่างประเทศเขามีเป็น
อืม
LGBTQ Medicine แล้วเนาะ ซึ่งเอ่อในประเทศไทยก็เริ่มมีละ มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเนี่ยมีอยู่ที่เอ่อถ้าหมอจะไม่ผิดอยู่ที่รามานะคะ มีที่รามาธิบดีนะ
อืม
ที่ที่เรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้ว เออ มีถ้าหมอจะไม่ผิดรู้สึกมีอยู่หนึ่งหรือสองท่านเนี่ยแหละ
ค่ะ
มียังมีน้อยอยู่ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า LGBTQ เนี่ยมีความหลากหลายค่อนข้างมากเออ มีความหลากหลายมาก
อืม
เวลาเราใช้คำว่า transgender คือข้ามเพศเนี่ย
ค่ะ
ระหว่าง trans men กับ trans women เนี่ย
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า เอ่อ sex at birth อะ คือเพศที่ถูกกำหนดมาโดยพันธุกรรมอะเนาะ เหมือนแบบโครโมโซมมันกำหนดมาให้มีอวัยวะเพศแบบไหน
อืมอืมอืม
กับความต้องการที่จะมีรูปร่างภายนอกเนี่ย
ค่ะ
เผอิญมันสวนทางกัน เขาเลยเรียกว่า trans ก็เลยข้ามมา
อืม
ก็เลยมีที่เรียกว่า trans men ก็คือจากผู้หญิงข้ามมามีเอ่อลักษณะการแสดงออกต่างๆ เหมือนเพศชาย แล้วก็คนที่เกิดมาจริงๆ
ค่ะ
ธรรมชาติกำหนดมาว่าจะมีอวัยวะเพศรูปร่างเหมือนผู้ชาย แต่จริงๆแล้ว
อืม
เขาใจเขาอยากจะเป็นผู้หญิงก็จะข้ามมาเป็น transgender เป็น
ค่ะ
trans เอ่อ women นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ในกลุ่มนี้จริงๆมันมีความหลากหลายมาก เอ่อโดยที่ในกลุ่มที่เป็น
อืม
trans บางกลุ่มก็อาจจะไม่ได้มีอาการเกลียดอวัยวะเพศของตัวเองก็ได้
ค่ะค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นจริงๆการที่เราเริ่มรู้สึกว่าเมื่อก่อนก็ปกติดี แต่อยู่ดีๆมาวันนึงเราเริ่ม เอ่อ รู้สึกรังเกียจหรือว่าไม่ชอบเนี่ย หมอว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มาเป็น ทริกเกอร์ หรือว่าเป็นตัวกระตุ้น ซึ่งเราคงจะไม่มีเวลาในการซักถามหรือว่าตอบโดยตรงตรงนี้หรอก
อืม อืม ๆค่ะ
แต่หมอว่าแสดงว่ามีบางอย่างแหละที่มันแบบสะกิดอะขึ้นมาทำให้เกิดอาการแบบนี้ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ด้วยตัวเองในทันที โดยมากหมอจะแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอที่เชี่ยวชาญ
ค่ะ
หรือว่า เอ่อ นักจิตวิทยาที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของ เอ่อ ความต้องการหรือความเข้าใจทางเพศแบบนี้
อืม
ซึ่งสามารถไปปรึกษาได้ก่อนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เขาจะมีวิธีช่วย explore หรือว่าขุดคุยว่า เออ จริงๆ สาเหตุจริงๆ คืออะไร
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นว่า เอ้ย จริงๆ แล้วอ่ะ เราอยากจะเป็น เราก็เป็นผู้ชายแหละ เราแค่ไม่ชอบมีอวัยวะเพศตรงนั้น
อืม
คือสมมุติว่าตรวจ consult อะไรทุกอย่างแล้วมันเป็นแบบนั้น ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันมีวิธีรักษาที่จะจัดการอวัยวะตรงนั้นออกให้ แล้วก็ยังคงอย่างอื่นให้เหมือนผู้ชายเอาไว้ได้
อืม
ไม่ ไม่ต้องกังวล แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแนะนำว่าให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ลอง เอ่อ เปิดอก เปิดใจ ปรึกษา แล้วก็พูดคุยก่อน ไม่ต้องรีบตัดสินตัวเองว่าอันนี้มันคือเรื่องผิดปกติ
ค่ะ
หมอจะบอกว่าในเรื่องของความหลากหลายทางเพศในปัจจุบันมันมีความหลากหลายมาก
อืม
เราต้องเหมือนฟังตัวเองอะ อย่างตอนนี้เราก็คือรู้ว่า เออ เราเป็นผู้ชาย เราชอบผู้หญิงนะ แต่เราแค่ไม่ชอบอวัยวะเพศของเรา มันไม่ใช่เรื่องแปลก
ค่ะ
เพียงมันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคน แต่มันไม่ใช่เรื่องแปลก ก็มันเป็นร่างกายของเราอะ เราก็แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มันมีบางอย่างที่ร่างกายมันส่งสัญญาณมาแล้วว่า เฮ้ย ต้องการความช่วยเหลือนะ เพราะเราไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้
อืม
ก็ลองไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดูนะคะ เอ่อ บางโรงพยาบาลเขาก็จะมีคลินิกอย่างแบบ เอ่อ ที่สำหรับดูแลกลุ่ม เอ่อ แบบนี้โดยเฉพาะ และเป็นพวก Pride Clinic LGBTQ Clinic ลอง
ค่ะ อื ม
ลองไปปรึกษาดูค่ะ หมอเชื่อว่า
ค่ะ
เอ่อ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจะช่วยหาคำตอบให้ ให้เราได้นะคะ อืม
ค่ะ เรื่องมันก็มีเพิ่มเติมมาอย่างงี้ค่ะคุณหมอฟ้า
ค่ะค่ะ
บอกว่าแล้วเหตุการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ตอนนี้มีแฟน
อืม
จะพูดยังไงให้แฟนเข้าใจเรื่องแบบนี้ดี
อืมอืม
อืม
อันดับแรกก่อนที่จะพูดให้แฟนเข้าใจเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน
อืม
พี่ต่างเข้าใจเข้าใจที่หมอพูดใช่ไหม
อืม ค่ะเข้าใจเข้าใจ
ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าฟังอยู่ตอนนี้นะ ก่อนที่เราจะพยายามให้คนอื่นเข้าใจเราอะ
อืม
อันดับแรกเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม เราจะเคลียร์มากเลยถ้าเราเข้าใจอื่ม
ที่อยู่ดีๆเรา ใช เราต้องเข้าใจ ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้คำตอบให้ตัวเองเลยว่า เอ้ย ทำไมอยู่ดีๆมาวันนึงเราเกิดไม่ชอบอวัยวะเพศของตัวเอง ถ้าเรายังไม่เข้าใจปัญหาของเราเลย
อืม
พอเราไปคุยให้อีกคนนึงฟังเนี่ย โอกาสที่ ที่เขาจะเข้าใจหมอว่าจะค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะแสดงว่าตอนนี้หมอว่าอาจจะมีปัญหา คือไม่อยาก เอ่อ แสดงความรักแบบด้วยทางกายหรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าไม่ไม่ชอบตรงนั้น
อืม
อันนี้หมอไม่แน่ใจ ถ้าสมมติว่ามีปัญหาตรงนั้นนะ ค่อยๆเปิดอกคุยกับเขาว่า เออ เรา เธอเรามีปัญหานะเราไม่มีความสุขตรงนั้นตรงนี้อะไรก็ว่ากันไป
อืม
คนที่ใช่เขา
ค่ะ
คนที่ใช่เขาจะอยู่กับเราค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ใช่เราเจอปัญหาแค่นี้เขาไม่เข้าใจก็คือ ก็คือ ก็คือไม่เข้าใจ แต่หมอว่าก่อนที่จะไปคุยอะไรที่มันเป็นเรื่องละเอียด
อืม
ละเอียดอ่อนแบบเนี้ย เราทำความเข้าใจกับตัวเอง หาคำตอบให้ตัวเองก่อนดีกว่า เพราะเวลาเรายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้อะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปคุยกับคนอื่น เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากเขาอะมันจะเป็นทางไหน เพราะตัวเราเองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้คำตอบของปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เราจะไปทางไหน
ค่ะ
มันอาจจะยิ่ง
อืม
ถ้ามันออกมาไม่ดีมันยิ่งถาโถม ทำให้เรายิ่งเครียด ยิ่งวิตกกังวลมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ
ค่ะ
งั้นหมอแนะนำว่าจริงๆเราอะ ถ้าแฟนเขาถามเราก็แค่บอกเขาไปตรงๆว่าเออช่วงนี้เหมือนเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพมันไม่สบายใจนิดหน่อย
อืม
กำลังไปหาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเพื่อปรึกษาอยู่นะ เดี๋ยวถ้าแบบตอนไหนเราสบายใจเราพร้อมเดี๋ยวเราจะแบบเล่าให้เธอฟังอะไรก็ว่าไป หมอมั่นใจว่าคนที่รักกันจริงๆทุกคนน่ะ
ค่ะ
เขาก็อยากให้แฟนเขาแฮปปี้หรือมีความสุขแหละนะคะ เป็นกำลังใจให้นะอืม
อืม ค่ะ อะเป็นกำลังใจด้วยจริง ๆ นั่นแหละ ที่สำคัญเนี่ย เหมือนที่คุณหมอฟ้าบอกเลย ต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ อันนี้คือด่านแรกที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเลยนะคะ
อืม